สลิน
โอเค
ปลับปุบปับ
พร้อมวิ่งนะครับ โอ้ยอย่าไปชนเคนตกโอ้ โอ้ย
งางเงงางระวังเดี๋ยวหนูดึงเองนะฝั่งนี้
อืม
ไป อะไร ไป พัง
เอาวาง
สวัสดีครับ งางเงงางระพังเป็น
เอ๊ะ นะเหมือนที่โลตัส
เรียไว้ใส่ กิน แวะจะกินอู้
เปิดประตูได้ทำอะไรได้อีก
โอเดนกินได้ไหม
สวิตช์อยู่ข้างหน้า เอาล้อต้องเอาแปรงมาปัดลูกมีแต่ฝุ่น
แม่คะ
นี่ไงแปรงอยู่ชั้นสอง
พ่อหาทหารให้หน่อย
อาหารก็อยู่ชั้นสองเนี่ยเนี่ยข้างหลังอยู่มั้ง
เหมือน
ตามให้ฝุ่นมาปัดอย่างนี้ปัดอย่างนี้เบาๆลูกต้องเบาๆโชกเดี๋ยวโชกมันหัก
อึบไงท้อง
นี่นี่ซอกนี่แปรง
สวย
นี่ล้อมันเนี่ยมีแต่ฝุ่นเห็นไหม
งางเงงาวมีโชว์นี่มา นี่ทำไมสวิตอะไรสวิตเนี่ยหาเนี่ยรีโมทก็ใช้ได้รถก็ใช้ได้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ดูในช่างก่อนในช่างซ่อมก่อนมายืนประจำล้อเลย
โอ้โห สปีกเกอร์แมน I am the speaker man โอ้โหสปีกเกอร์แมนเป็นช่าง
ในช่างมายืนประจำจุด
โอ้ต้องมีโซ่ด้วย
ในช่างบิ๊กบอย
อ้าว
ในช่างบิ๊กบอยมาดูครับ
ตึกตึก ซ่อมเสร็จแล้วไงท้อง
เอาเคนเนี่ยเอาเคนเอาเคนมายกรถกลับ
เอาขึ้นไปข้างบนแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปเอา นี่เป็นแบบมอเตอร์เลี้ยวเนี่ยมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นเพลาหน้าแล้วก็มา
นี่เผาเลี้ยว เขาเรียกว่าซอเลี้ยว
ล้อหลังแรงไหมครับ
แรงไหมครับ
โอเครถเครนมาช่วยยกขึ้นแล้วครับ เครนมาช่วยยกนะ
เกี่ยวไหน เกี่ยวไหนดี
แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อช่วยเกี่ยว
นี่
โอเค
นะครับ
เออ
เอ อ
เอ
เด
อยกเครนขึ้นโอเค
เดนเดน
กลับด้านแล้วเห็นไหม
ดุน ดุน
ปล่อยสลิงปล่อยสลิงที่ปล่อยสลิงลง
เอ อเออ
ปล่อยสลิง
โอยสลิง
โอเค
ปลับปุบปับ
พร้อมวิ่งนะครับโอ
พร้อมเตรียมตัว
โอ้ระวังระวัง แรงมากเลยนะมะ
โอ้
เราไปชนในช่างเราทีละคนเลย
โอ้โอ้สติ๊กกี้
เดี๋ยวผมเก็บเคนก่อนนะครับ ผมดึงสลิงก่อนครับปุ๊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 บ เก็บสลิงก่อน
โอ้จะเล่นยังไง
อ่ะลองถอยหลังถอยหลัง
ถอยกัน โอ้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 
แรงมากเลยวะ
เล่นไม่เป็นนะเนี่ย อ้าวไม่มีใครขับเลยนะเนี่ย
เอาในช่างขึ้นไปขับสิครับนี่ในช่างคนนี้ครับปอกปอก
ค่ะ
พวงมาลัยนะครับ
เอ๊ะใส่ไม่ได้
ปอกปอก ได้ไหม
ไม่ได้
เอาในช่างจิ๋วลงมาก็ได้ไหมข้างหน้า ได้น้อยนิดเดียวนะ
แม่ละแม่ แม่ดูทาน้
โอ
แม่
ก้อนใหญ่เลย
ดูทานแม่
ก้อนใหญ่เลยโอ้เหงื่อแตกเลยร้อนเพราะหลอดไฟหรือร้อนเพราะอากาศ
ดูทาน
หลอดไฟนะแม่ว่า
ปีนตามล้อขึ้นมาครับสองคน ผมปีนตามล้อขึ้นมาครับสามคนแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำงานนะครับ ปอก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  อ่ามันแกะหลังได้นะแกะเบาๆครับ ไหนพ่อลองดูสิ นี่นี่พ่อทำอย่างนี้ให้นะ ด้านด้านนี้หลุดนะเหลือด้านนี้แป๊บนึงแป๊บนึง
มันต้อง
เดี๋ยวมันจะหัก อ๋อมันต้องทำอย่างนี้
จะยืนเลยนะ
โอ้โห ในช่างบิ๊กบอยยืนนะปุ๊บ โอเค พี่ตัวจิ๋วก็มาด้วยนะ
ตอนนี้รถสายงานจะออกแล้วผมรอผมด้วย
พี่ สปิเกอร์แมนก็มา
รอผมด้วยผมจะขึ้นด้วย แม่ดูเปิดประตูได้ด้วย ไซงานไข่ขาวดำหรือไซงานไหนครับ
เด็ด โอเค แรงงาน ก่อสร้างครับ
ครับเดี๋ยวไปครับ โอ้
โอ้แรงมากเลยระวังระวังโอ้โอ้ โอ้อย่าไปชนเคนตกโอ้ อยู่มาต้องรู้จักแบบหยุดนะอย่าให้ตกนะเราต้องฝึก
นี่หนูหยุดได้
เราต้องฝึกก่อนฝึก control บนโต๊ะก่อน
ถ้ามันถ้ามันตกแล้วมันจะพัง
ใช่ก็แสดงว่าเรายัง control ไม่เป็นนี่เราฝึก control ก่อน เบรกเอียด ว้า
ขับยังไง
เกือบแล้วพ่อจับไว้ โอเค
พ่อโห ตอนนี้คนล่วงเลเลงละลาดไปหมดเลย
ระเนระนาดเลย โอ้ โอ้ย พังแล้วเบาๆเบาๆมะ
มันจะพังหมดแล้วมั้งไปก่อนแล้วสวัสดี
รถเขาแรงไง เดี๋ยวพ่อเอาโต๊ะออกดีกว่า พ่อเอาโต๊ะออกก่อน